สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำ print server คือนำปรินเตอร์ธรรมดาที่ไม่มีสายแลนที่ไม่มี Wi-Fi เวลาจะปริ้นทีหนึ่งต้องต่อสายเข้ากับคอมพิวเตอร์ วันนี้เราจะมาทำปรินเตอร์ให้ปริ้นไร้สายได้ปริ้นกับโน้ตบุ๊กได้ปริ้นกับโทรศัพท์ได้ คลิปนี้จะทดลองกับเครื่อง Canon เอ็ม พี สองแปดเจ็ด เริ่มต้นเราต้องต่อสายเครื่องปริ้นเข้ากับเราเตอร์ก่อน จากนั้นพิมพ์พิมพ์ ไอ พี ของเราเตอร์และเข้าไปตั้งค่า ไปที่ Network Application ไปที่ Home Sharing ในวงกลมเนี่ยจะเห็นเครื่องปริ้นแปลว่าสายสาย USB มันต่อกับเครื่องปริ้นแล้ว เรามาดูสถานะใน Word ว่าเครื่องปริ้นอยู่ในสถานะอะไร จะลองปริ้นดู สถานะของเครื่องพิมพ์ Canon ยังไม่พร้อมครับ ยังไม่พร้อม ให้ไปที่ Control Panel แล้วหาคำว่า View Device and Printer คลิกที่ Add a Printer ตามในคลิปได้เลยครับ กดตกลง กด Canon เลือกรุ่นของ Canon กดตกลง เป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับ กดตกลง เป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับ ทีนี้เราจะพิมพ์ครับ เห็นไหมครับ ไม่ต้องใช้สายอะไรให้ยุ่งยาก ต่อไปเราจะมาปริ้นกับแท็บเล็ตนะครับ เห็นไหมครับ สามารถที่จะปริ้นกับแท็บเล็ตก็ได้ไม่ต้องต่อสายให้ยุ่งยาก คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ